ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมนี่ก็พบกับปันอีกเช่นเคยเนาะกับทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเราก็จะมาเล่นกับสล็อตน้องเสือกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับสูตร ห้าสิบ แล้วก็สิบ ยาวนะครับผมเราก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขั้นแรกกดที่เทอร์โบ ไปห้าสิบรอบเนาะ โอเค ดูเอาว่าได้กำไรหรือเปล่านะ วายมา จะขาดทุนแน่น่าจะขาดทุนว่ะ ต้องมากกว่า หมื่นเจ็ดพัน อะ ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบแตกธรรมดาดีนะมันก็เช็คได้อะ หรือไม่ก็เอาหน้าแบบซ้ำๆอะอย่างเงี้ยหน้าสวยนะ ลุ้นอีกแค่แถวเดียว แล้วได้วายเยอะด้วย ต่อให้แบบไม่หลุดมาได้ซองก็ถือว่าน่าจะได้หลายประมาณสอง สองลายมั้ง น่าจะนะดูไม่ทัน โอเค โอ้โห อ่าอันนี้เหมือนจะใช้ได้อยู่นะซองนะ อ่ะไม่โดด อีกสิบเก้ารอบนะครับผม แต่ก้อนทองมาสักสองรอบไป จะได้กล้าเสี่ยงหน่อยนะ จะได้แบบว่ารู้สึกมีกำลังใจนะแบบไอ้เชยหน้ามาสวยอะ แต่ว่ามาตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างยากว่ะค่อนข้างแบบถามว่าไปต่อไหมก็ไปต่อแหละแต่ว่าแบบ ใจก็กังวล อีกสักรอบไป สามรอบสองรอบมาไหม ขอรอบเดียวไม่เข้าโอ้โหไปต่อหน้าสวยจัดเลยสามลาย สี่ร้อยแล้วกัน เนาะไปทีละสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผม วายมา หน้าสวยเมื่อกี้สามแถวด้วยนะ ก็ ก็ไม่ได้แย่นะก็คิดว่าน่าจะไปต่อได้ ไปต่อแล้วกันสิบรอบเนาะ อ่ะลืมบอกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่า <laughs> นะว่านะว่าผมฝากเล่น รอบที่สามละอืมรอบแรกรอบแรกได้แต่กินเวลานานมากรอบสองเสียนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอแคนเซิลแล้วกัน ดันขึ้นอีกแล้วกันนะเป็นไม้แปดร้อยเลย โอเคมีสองหมื่นละไปสิบรอบเหมือนเดิม ของงามๆ หก โอเคห้ารอบ ไม่มา โอเคก้อนทองเข้านะครับผมไม้แปดร้อยหมื่นหกป่ะ โอเคได้มาหมื่นหกนะ เอาเรื่องวะ แคนเซิล ขอดันไม้เพิ่มแล้วกันนะครับผมเอาเป็นหนึ่งพันไปเลย ก้อนทองเริ่มมา โอเคสิบรอบเนาะ ไป อ่ะส้มมา สองแถวหลุดเข้ามานะครับผมเมื่อกี้ทองกับหยกปะ สองโดดไหม โอ้โหไม่โดด ไปต่อแล้วกันสิบรอบ ไม่โดดสักที หก ห้า โอเคได้ถุงนะสองพัน อ่ะส้มมาได้สองแถวด้วย ไปต่อแล้วกันสิบรอบเนาะ เหลือหมื่นหกแล้วเนี่ย โอเควายเยอะนะ อ่ะก็ทองเข้านะครับผม ได้มาสองหมื่นนะ ใช่ปะอ่ะสองหมื่นหนึ่งเนาะ มีประทัดด้วยหนึ่งร้อย โอเคส้มเข้า เอ้ยร้อยหนึ่งพันปะเมื่อกี้ เออ เข้ามาห้าพันเนาะอีกหนึ่งรอบ หมด ดันต่อแล้วกันหนึ่งพันนี่แหละ ไป มาหน่อย ออกส้ม เมื่อกี้กับเอ่อประทัดเนาะสองแถว โอเค สามรอบสองรอบ ไม่มา โอเคไปต่อสิบรอบ โอ้โหโดดยากว่ะค่อนข้างยากนะเนี่ย อ่ะหยกมาได้ถุงด้วยนะครับผมอันนี้ดี ได้มาตั้งเจ็ดพัน โอเคหนึ่ง หมด โอ้โหไม่โดดไปต่อสิบรอบช่วงนี้เสือโดดยากมากนะรู้สึกว่ายากอ่ะ มันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ มันก็ยากในระดับที่แบบว่าแม่งปั่นสักทีไม่โดดอ่ะโดดแล้วแต่พอมันโดดครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บมันโดดทีอ่ะมันเหมือนมัน มันรู้สึกเหมือนค้างๆอะไรสักอย่าง โอเค โอ้โหเสียวด้วยเฮียอันแรกไม่ออก อ่าเรียบร้อยเข้าคูณสิบเหมือนจะไม่ได้นะแต่ก็ได้ มาห้าหมื่นนะครับผม เจ็ดหมื่นรวมกับอันเก่าเนาะ โอ้โหจะมาได้นะ คอยดูหลังจากนี้จะโดดง่ายมาก มันไม่ใช่แค่วันนี้นะมันเป็นเอ่อเมื่อวันก่อนก็เป็นเมื่อวานก็เป็น เออ ไป เก็บใบใหม่เนาะไม้หนึ่งบาทนะครับผม โอเคไปห้าสิบรอบเหมือนเดิม ไป โอ้โห วายมา สี่สิบสี่ คอยดูสักพักโดดไม้บาทนะผมว่านะ แบบเหมือนรอบนั้นเลยแม่งปั่นกว่าจะโดดโคตรยากเลยแต่พอโดดปุ๊บแม่งเข้ามารัวๆไม่รู้ว่าผมเล่นผิดช่วงเวลาหรือเปล่าหรือว่ามันกระเถิบช่วงเวลาวะ เพราะว่าถ้ามันโดดยากมันก็น่าจะโดดยากให้ตลอดอะแต่มันรู้สึกเหมือนแบบ เข้าคูณสิบเฉย มันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเล่นผิดช่วงอะแล้วมันมาโดดช่วงท้ายๆอะ อืม แต่ถามว่า ใช้แต่ตอนที่ใช้สูตรห้าสิบสามสิบก็ถือเอ้ยห้าสิบสิบก็ถือว่า ก็ได้นะ นั่นไงเห็นไหมมาไม้บาทอย่างที่คาดเดาไว้ไม่มีผิดเลย มันเหมือนมันอั้นอ่ะเออมันอั้นไว้ก่อนอ่ะ พอมันหลุดจุดจุดหนึ่งที่มันแจกซองปุ๊บมันก็แจกง่ายเลย ผมว่าน่าจะเปลี่ยนกับช่วงเวลานะช่วงเวลานี้อาจจะไม่ work ก็ได้นะ อันนี้ผมเล่นตอนตีสามนะอืมเกือบตีสี่ โอเคเก็บใบใหม่ห้าสิบรอบเนาะ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่น่าแนะนำนะสำหรับวันนี้เนาะ รู้สึกแบบเกลือๆไงไม่รู้ เห็นไหม พอมันหลุดมันก็มาหลุดไม้บาทจริงๆเราตั้งใจที่จะให้มันหลุดไม้ที่เราดันสูงเว้ย ไม่ใช่ไม้หนึ่งบาท แต่ถ้าเป็น Y ออกมาได้ สี่พัน นะน่าจะ สี่พัน แหละ Y ชน Y คูณสิบอะ โอเค ได้มาหนึ่งร้อยไม่เป็นไรถือว่าใช้ได้ ค่า เก็บ Y แล้วกัน ไปห้าสิบรอบเนาะ โอเค Y มา Y มาอีก อ่ะหยกเข้านะครับผมอีกสี่สิบเจ็ดรอบ สักพักโดดอีกแน่เลยผมเดานะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่น่าโดดแล้วรอบเนี้ย โอเค Y มา สังเกตดิ แม่งเป็นเกือบทุกคลิปเลยที่ผมเล่นได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะได้แหละพุ่งมาตั้ง เจ็ดหมื่น ละ ยี่สิบเก้า Y มาอีกสามตัว ยี่สิบเจ็ด Y มา ยี่สิบหกโอเคส้มเข้า ยี่สิบสอง โอเคยี่สิบเอ็ด แปด อื้อหือ ไม่โดดก็ดีละ เพราะว่าผมจะเอาแบบให้สุดเลยไม้หน้า กันมันโดดเนี่ย มันชอบออกถี่อ่ะหลังๆมา โอเค เหลือเก้ารอบสุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาวัดกันว่าจะโดดไหมไม้สูงใช้เวลานานหรือเปล่าแต่ถ้าจะให้ดีคือรีบโดดเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบ ลดต่ำกว่าแบบเหลือ สองหมื่น อะไรเงี้ยเอาได้กลับมาคืน ห้าหมื่น เงี้ยมันก็เด้งกลับมาเท่าทุนไป ดันไปเลย ห้าพัน สุดเลย โอเคสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผม โอเคยกมาเนาะ สองหมื่นห้า อ่ะ มาไวนะเห็นปะ ไม่ได้ลดหมดด้วยนะ โอเค อีกตัวโอ้ยเชี่ยไม่ได้ อืมเอาแค่นี้แหละพอละไม่ได้เสียใจ โอ้โหแล้วแบบปิดคลิปด้วยแบบว่า ไม่คูณสิบด้วยนะ ไม่เป็นไรฮะได้มา เก้าหมื่น ถือว่าเยอะนะแต่ตอนแรกตีไว้น่าจะเกินแสนนะถ้าว่าโดดไม้รอบสุดท้ายแล้วใจคิดว่าเข้าคูณสิบไงเพราะมันเข้าง่าย แต่เหมือนว่าคูณสิบมันหลุดมาช่วงแรกๆแต่ว่าไม่ได้เข้าเสือโดดเนาะ ก็เอาเท่านี้ละกันนะครับผมเนาะหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย